ขั้นตอนการสอดยาเหน็บช่องคลอดโดยใช้มือ ขั้นตอนแรก หากรู้สึกอยากปัสสาวะให้ปัสสาวะให้เรียบร้อย จากนั้นล้างมือให้สะอาดและเช็ดมือให้แห้งก่อนใช้ยาทุกครั้งค่ะ ให้แกะห่อยาออก แล้วจุ่มเม็ดยาในน้ำสะอาดเพียง 1-2 วินาที พอให้เม็ดยาชื้นและสามารถสอดได้ง่ายค่ะ จากนั้นให้นอนหงายหรือนั่งเอนตัวไปด้านหลัง ชันหัวเข่าขึ้นและแยกขาออก สอดยาเข้าไปในช่องคลอด โดยให้ด้านที่มนหรือเรียวกว่าของยาเข้าไปก่อน จากนั้นให้ใช้นิ้วช่วยดันยาเข้าไปในช่องคลอดให้ลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้และเอามือออก ให้นอนอยู่ในท่าเดิมสักครู่ประมาณ 15 นาที เพื่อป้องกันไม่ให้ยาไหลออกมาจากช่องคลอดค่ะ คำแนะนำเพิ่มเติม 1. ควรเหน็บยาติดต่อกันทุกวัน หรือตามคำแนะนำของแพทย์หรือเภสัชกร 2. แนะนำให้ใช้ยาในช่วงกลางคืนก่อนนอน เพื่อลดโอกาสการหลุดออกของเม็ดยา 3. ใช้กระดาษชำระซ้อนทบกันหลาย ๆ ชั้น รองที่กางเกง เพื่อรองรับส่วนของยาที่ละลายไหลออกมาค่ะ ขอขอบคุณเอกสารอ้างอิงจากคู่มือทักษะตามเกณฑ์ความรู้ความสามารถทางวิชาชีพของผู้ประกอบวิชาชีพเภสัชกรรม สมรรถนะร่วม พ.ศ. 2562 ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง dis somdej ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ